ให้ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสใส หรือตรึกถึงพระแก้วใสใส แล้วก็หยุด ในกลางองค์พระใสใส อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ไม่ชัดก็ไม่เป็นไร ให้ใจเราหยุดอยู่ภายใน อย่างเบาสบาย แล้วก็ผ่อนคลาย มันฝึกฝนให้ใจเนี่ยมาหยุดมันนิ่งอย่างนี้ให้ได้ทุกทุกวัน อย่าไปท้อ ให้มันทำทุกวันนะลูกนะ เพราะเรามาเกิดเพื่อการนี้นะ ฝึกไปเรื่อยๆวันนี้ใจไม่หยุดก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เราก็ฝึกกันใหม่ ถ้าเราไม่ทอดธุระทำให้สม่ำเสมอทุกวันเลย ฝึกไปเรื่อยปรับใจของเราไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งก็จะ เป็นวันแห่งความสมปรารถนาของเรานะจ๊ะ